ในเกมเราจะได้ควบคุม 3 ตัวละครหลักที่ต่างมีมุมมองและเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเอง คาร่า หุ่นแม่บ้านที่ต้องหนีเอาตัวรอดจากเจ้าของที่ใช้ความรุนแรง คอนเนอร์ หุ่นตำรวจผู้เย็นชาที่ต้องไล่ล่าพวกแอนดรอยปันใจ และมาคัส หุ่นดูแลชายชราคนหนึ่งที่กลายมาเป็นผู้นำของการปฏิวัติแอนดรอยทั้งโลก ความพิเศษของ Detroit ไม่ใช่แค่เนื้อเรื่อง แต่คือพลังของการเลือก ทุกคำพูด ทุกการตัดสินใจ มีผลต่อทิศทางเรื่องในแบบที่คาดไม่ถึง บางตัวละครอาจตายไปตั้งแต่กลางเรื่อง หรือบางตัวอาจกลายเป็นฮีโร่ผู้ปลุกความหวังให้คนทั้งโลก และทุกฉากทุกบทสนทนาถูกวางมาอย่างชาญฉลาด จนเราอดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามกับตัวเองว่าอะไรคือความเป็นมนุษย์ ใครมีสิทธิ์เป็นอิสระ การมีหัวใจต้องมีเลือดเนื้อด้วยจริงหรือ Detroit Become Human คือเกมที่ไม่ได้เล่นแค่ด้วยนิ้ว แต่เล่นด้วยสมองและหัวใจ มันคือภาพยนตร์ไซไฟระดับปรัชญาที่คุณเลือกตอนจบเองได้ ใครที่รักเกมเนื้อเรื่องเข้มข้น ชอบเสพดราม่าหนักๆ และอยากสัมผัสความรู้สึกที่เกมไม่ใช่แค่เกม นี่คือหนึ่งในประสบการณ์ที่คุณไม่ควรพลาดครับ